สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้มาพบกับครูเฟิร์นค่ะ
ครูกุ๊กไก่ค่ะ
เรามาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะ เพื่อเด็กๆจะได้ยินเสียงคุณครูชัดเจนขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะไปเรียนรู้หน่วยสีและรูปทรงต่างๆรอบตัวของเราค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยนั้นวันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะเราไปรับชมกันเลยค่ะ
7 วัน 7 สี สีมีหลากหลายสี สีสวยๆ แต่ละสีมีชื่อ สีแดง สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีฟ้า สีม่วง สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีสวยๆ แม่มดน้อยชอบสีสัน จึงเก็บสีใส่ขวดแก้วไว้ บังเอิญวันทั้งเจ็ดได้แก่ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ อยู่ในปฏิทินมานานแล้ว แต่วันทั้งเจ็ดไม่เคยมีสีสันใดๆ เมื่อวันทั้งเจ็ดเห็นสีที่แม่มดใส่ขวดแก้วไว้ ก็ชอบใจ จึงร้องขอพรจากแม่มดน้อยว่า ให้แต่ละวันมีสีสวยงามบ้าง แม่มดน้อยใจดี จึงท่องคาถาให้แต่ละวัน มีสีประจำวันเหมือนสีในขวดแก้ว วันอาทิตย์ขอเป็นวันแรก แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมารุมมาเล็ดเปิดเปิดปิดปิดวันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์สดชื่นเป็นวันต่อมา แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะนงมะนาวยาวๆสั้นๆวันจันทร์สีเหลือง วันอังคารยิ้มแฉ่งรับพรต่อจากวันจันทร์ แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะปรางมะปริงกิ่งกิ่งก้านก้านวันอังคารสีชมพู วันพุธไม่รอช้า รับพรต่อไป แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะสาวมะเสียเคียเคียขุดขุดวันพุธสีเขียว วันพฤหัสบดีร่าเริงเข้าไปนั่งใกล้แม่มดน้อย แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเขือมะขันนั่นนั่นนี่นี่วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์ค่อยๆไปนั่งใกล้ชิดแม่มดน้อยแม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเนือมะนางนั่งนั่งลุกลุกวันศุกร์สีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสุดท้ายหัวเราะแจ่มใส ขอพรจากแม่มดน้อยบ้าง แม่มดน้อยท่องคาถาให้ว่า โอมมะเกลือมะไก่ใหม่ๆเก่าๆวันเสาร์สีม่วง วันทั้งเจ็ดขอขอบคุณแม่มดน้อยที่ให้สีสันสวยงาม ปฏิทินของแม่มดน้อยมีสีประจำวัน วันทั้งเจ็ดก็หมุนเวียนไปเยี่ยมเด็กน้อยที่เกิดใหม่ มอบสีประจำวันเป็นของขวัญแก่เด็กทุกคน หนูหนูเกิดวันอะไร ได้สีอะไรเป็นของขวัญ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆนิทานจบลงไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เด็กๆจำได้ไหมคะว่าสีในนิทานเนี่ยมีสีอะไรกันบ้าง งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนสีที่อยู่ในนิทานกันค่ะ
สีที่หนึ่งค่ะ สี
สีอะไรคะเด็กๆสีอะไรเอ่ย
วันจันทร์สีอะไรคะ วันจันทร์สีเหลืองค่ะ
เก่งมากค่ะ
สีต่อไป
เอ๊ะสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะ
วันอังคารสี
โอ
ชมพูค่ะ
้ เก่งมากค่ะ
ต่อไปวันพุธ
สีอะไรคะ
สีอะไรนะ
เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย
วันพุธ สีเขียวค่ะ
ต่อไปค่ะวันพฤหัสบดีสีส้มค่ะ
ว้าว
ต่อไปนะคะ วันศุกร์เอ๊ะวันศุกร์สีอะไรคะเด็กๆช่วยกันตอบได้ไหมคะ
สีชมพูหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ
วันศุกร์สีฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ เอ๊ะวันเสาร์สีอะไรเอ่ย
สีอะไรนะ วันเสาร์สีอะไรคะคุณครูเฟิร์น
สีม่วงค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายค่ะวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์สีอะไรคะเด็ก
สี
ๆเก่งมากค่ะสีแดงค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเราได้ทบทวนสีกันไปแล้ววันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆชื่อว่าเพลงรูปร่างและรูปทรงค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O อันเบอร์เริ่มเทิมอันเล็กจิ๋วหลิวเริ่ม
ทำ
กระจิ๋ว
หลิว
มาทำมือให้เหมือนสามเหลี่ยม E I E I O
มาทำมือแบบวงกลม E I E I O มาทำมือแบบวงกลม E I E I O ชูขึ้นฟ้าฟ้าฟ้าเอาลงพื้นพื้นพื้นขึ้นฟ้าลงพื้น มาทำมือแบบวงกลม E I E I O
มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O พร้อมแล้วยิ้ม พร้อมแล้วยิ้ม อ้าวยิ้ม มาทำมือให้เหมือนสี่เหลี่ยม E I E I O
จบไปแล้วค่ะกับเพลงของเราแต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเพลงของเรามีชื่อว่าเพลงอะไร
อืม
เอ๊ะ ไหนช่วยกันตอบสิคะชื่อว่าเพลงอะไรเอ่ย
อ๋อ
อ๋อ เก่งมากค่ะเด็กๆ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักกับสี และรูปทรงต่างๆรอบตัวของเราค่ะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ รูปทรงแรกนะคะเป็นรูปทรงวงกลมค่ะเอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่าทรงวงกลมเนี่ยมีอะไรบ้างอยู่รอบๆตัวเรา
ว้าว
เอ๊ะลองช่วยกันคิดสิคะมีอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะพระอาทิตย์นี่เองค่ะ แล้วมีอีกนะคะเด็กๆทราบไหมคะว่าอะไร ช่วยกันคิดหน่อยสิคะ
อะไรเอ่
เอ๊ะ
ย อ๋อ
อ๋อ ลูกบอลค่ะต่อไปนะคะเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะเอ๊ะเด็กๆทราบไหมคะว่ารูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ
เอ๊ะช่วยกันคิดสิคะว่ารูปทรงสามเหลี่ยมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะที่อยู่รอบตัวเรา
อืม
โอ้ถูกต้องค่ะหลังคาบ้านนั่นเองค่ะแล้วต่อไปมีอีกนะคะเด็กๆอยู่ในทะเลค่ะนะ
ว้าวอะไรนะ
เอ๊ะลองคิดสิคะอยู่ในทะเลอะไรเอ่ย
อ๋อ
ถูกต้องค่ะ เรือใบนั่นเองค่ะและอันสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะรับประทานในตอนเช้าเอ๊ะคืออะไรเอ่ย
อะไรนะ
ช่วยกันคิดสิคะอะไรเอ่ย เอ๊ะถูกต้องค่ะแซนด์วิชนั่นเองค่ะ
ต่อไปค่ะจะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ
ว้า
สี่เหลี่ยมของเรามีเยอะแยะเหมือนกันเลยค่ะเช่นกรอบรูปค่ะ
เอ๊ะ โอ้โห
หรือว่า ลูกเต๋าค่ะแล้วก็จะเป็นกล่องค่ะ
โอ้ โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเด็ก
ใช่แล้วค่ะต่อไปนะคะอุ๊ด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 อะไรเอ่
ๆนี่ อะไรคะ
ย
ตอบคุณครูหน่อยสิคะ
รูปทรงนี้ชื่อว่ารูปหัวใจค่ะ
อ๋อ
รูปหัวใจของเราก็จะเป็นเช่นลูกโป่งที่เป็นรูปหัวใจ้ค่ะหรือว่าแอปเปิลผ่าครึ่งซีกนั่นเอง
โอ โอ้
ต่อไปค่ะสุดท้ายแล้วเอ๊รูปทรงอะไรเอ่ย
เอ๊ะให้เด็กๆช่วยกันคิดสิคะว่ารูปทรงอะไรนะ
อ๋อ
อืม
รูปดาวนั่นเองค่ะรูปดาวของเรามีเยอะเลยค่ะเช่นดาวบนท้องฟ้าค่ะ
อืม โอ้
แล้วก็จะเป็นปลาดาวที่อ้ยู่ในท้องทะเลนั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสีและรูปทรงของเราค่ะรอบๆตัวของเรามีเยอะแยะมากๆเลยค่ะ
โอ มีใช่ค่ะ
วันนี้คุณครูมีกิจกรรมมอนเตสซอรี่มาฝากเด็กๆอีกเหมือนเดิมเลยกิจกรรมมอนเตสซอรี่ของเราชื่อว่า
ขยำกระดาษค่ะ
ขยำกระดาษ กิจกรรมจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเรามาดูอุปกรณ์ของเราเลยค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีกระดาษขนาดเท่า A4 1 แผ่นค่ะ ขั้นตอนการทำกิจกรรมของเราค่ะเรานำกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะขยำให้เป็นก้อนกลมๆเลยค่ะ ขยำเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ กิจกรรมขยำกระดาษนะคะจะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กให้แข็งแรงค่ะและยังช่วยฝึกสมาธิเสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆได้ดี
ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆตอนน้องทำกิจกรรมส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณครูเฟิร์นค่ะแล้วคุณครูกุ๊กไก่นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆอย่าลืมล้างมือทุกครั้งนะคะแล้วใส่แมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe โรงเรียนอนุบาลทินโชติด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ